สนับสนุนโดย
คุณพิมพ์รวีและคุณนิติศักดิ์ อาษา ผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์ก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ในวันที่ชีวิตมืดมนที่สุดครั้งหนึ่ง ด้วยสภาพล้มละลายทางด้านการเงิน ธุรกิจล้มเหลว และคุณนิติศักดิ์ก็มีปัญหาสุขภาพจนไม่สามารถสื่อสารได้ชั่วคราว เมื่อคู่ชีวิตทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวไม่ได้ คุณพิมพ์รวีจึงลุกขึ้นมาเป็นช้างเท้าหน้า หันหลังให้ทุกปัญหาที่คอยบั่นทอนกำลังใจ เธอมุ่งมั่นกับ Giffarine คิดและทำเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ คือสร้างรายได้เพื่อลบล้างหนี้สิน กู้ศักดิ์ศรีที่เคยมีกลับคืนมา 10 ปีผ่านไป เธอรับรายได้จาก Giffarine ไปแล้วหลายสิบล้านบาท เป็นผู้บริหารที่มีผลงานดีเด่น รับเงินโบนัสยูนิเลเวลอย่างสม่ำเสมอ และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของ Giffarine
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ แรงบันดาลใจวันนี้มาจากแขกรับเชิญคนพิเศษ เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ ที่ร่วมกันต่อสู้และก็ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย จนในวันนี้ทั้งสองท่านได้ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน และเป็นนักธุรกิจต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ และเป็นความภาคภูมิใจของคนในกิฟฟารีนครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Grand Paradise คุณพิมรวี และคุณนิติศักดิ์ อาษาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Giff Inspire นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก้าวเข้ามาสู่ Giffarine ได้หลายปีแล้วนะครับแล้วก็การเติบโตใน
ใช่ค่ะ
Giffarine เนี่ยก็เติบโตมาโดยตลอด วันนี้เป็น
ค่ะ
Grand Paradise ละ
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งใหญ่มาก เหลืออีกขั้นเดียวก็จะก้าวสู่ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise แล้วนะครับ แต่อยากจะให้ท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาชมรายการของเรา และเพิ่งจะได้มีโอกาสชมการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ยได้รู้เขาเรียกว่า พื้นภูมิความหลังกันสักนิดหนึ่งว่าเหตุผลที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนเนี่ยเพราะอะไร ถามคุณพิมรวีก่อนดีกว่าว่าเหตุผลที่มาทำ Giffarine เพราะอะไรครับ
ในช่วงแรกก็อาจจะเป็นเพราะว่าคงจะต้องการให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็คือประสบปัญหานะคะก็คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับชีวิตเขาก็คือสูญเสียการได้ยิน
ครับ ครับ
แล้วช่วงนั้นก็คือเป็นแม่บ้าน
ครับ
เลี้ยงลูกตัวเล็กๆนะคะคนเล็กเพิ่งขวบเศษๆเอง
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกหรือว่าแรงบันดาลใจตรงนั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คุณภาพชีวิตแล้วก็คนในครอบครัวอยู่รอดณจุดนั้นน่ะนะคะแรงบันดาลใจที่แบบมีมากมายก็คือสามีเนี่ยซึ่งเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวเคยทำงาน
ครับ
แล้วเราเนี่ยเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงดูลูกแล้วมีปัญหาก็คือ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุของชีวิตคือเขาล้มป่วยลง
ครับ
ในชนิดที่เรียกว่าแบบช่วงนั้นก็คือโอ้โหครอบครัวก็นิดนึงอะนะคะเยอะมากเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นคือแรงบันดาลใจในช่วงแรกจุดแรกที่ตัดสินใจ
อืม ครับซึ่งคุณพิมพ์รวีได้เกริ่นให้เราฟังไปสักครู่นี้แล้วนะครับถ้าว่าคุณนิติศักดิ์ตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าติดเครื่องถ้าเกิดว่าพี่พิมพ์รวีเรียกว่าเครื่องช่วยฟังแต่คุณนิติศักดิ์บอกว่ามันเป็นเครื่องช่วยอ่านริมฝีปากนั่นเองทำให้เรารู้ว่าเรากำลังคุยอะไรกันอยู่นะครับแต่ผมเนี่ยรู้จักกับทั้งสองท่านมานานแล้วและผมก็รู้ว่าปัจจัยที่ทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยน่าจะอยู่ที่การดูแลทีมงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยอยากจะเรียนถามทั้งสองท่านด้วยว่าเวลาเรา
ค่ะใช่
มีทีมงานเข้ามาหรือมี downline เครือข่ายเริ่มเติบโตมากขึ้นเนี่ยการเป็น Grand Paradise เนี่ยต้องบริหารคนเก่งนะไม่งั้นคงมาถึงตำแหน่งนี้ไม่ได้
ค่ะ
เรามีวิธีการดูแลคนในเครือข่ายเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
พี่พิมพ์ตอบก่อนแล้วเดี๋ยวถามคุณนิติศักดิ์ด้วยนะครับว่าวิธีการดูแลคนในเครือข่ายเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ถ้าในวิธีการหรือหลักการที่ตัวพี่เองดูแลตรงนี้เนี่ยนะคะก็คงจะเป็นลักษณะว่าเอาตัวเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
ตัวเองเนี่ยต้องการอะไรตัวเองเนี่ยทำอะไรแล้วมีความสุขตัวเองทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ
อืม ครับ ครับ
ก็จะนำสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะถ่ายทอดลงไป
ครับ
เช่นวันนี้เราอยู่จุดนี้เราอยู่ตำแหน่งนี้เราตอนเราเป็น Gold Star เนี่ยเรามีความรู้สึกยังไง
ครับ
มีความรู้สึกยังไงกับธุรกิจเราต้องการอะไร
ครับ
เพราะว่าความคิดของแต่ละ step หรือเวลาเนี่ยเปลี่ยนไปความคิดเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
นะคะแล้วทัศนคติเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะวันนี้ถ้าถามว่าถ้ายืนอยู่จุดตรงนี้เนี่ยเราต้องการอะไรเราก็จะถ่ายทอดลงไปในทีมงานว่า
อืม
คงจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นหลักตรงนั้นก็คือคงคุยคงพูดคงคุยคงถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็สายสัมพันธ์นะคะในการดูแลนะคะในการดูแลทีมงานแต่ถ้าในหลักหรือในแนวของธุรกิจเนี่ยอย่างของคุณนิติศักดิ์เขาก็จะมีหลักแล้วก็มีแนวของเขา
ครับ ครับ อ่า
ค่ะ
ถามบ้างดีกว่าฮะดูแลคนในเครือข่ายยังไงบ้างทุกวันนี้
ก็ผมมองถ้าเพิ่นผมก็จะแยกออกเป็น2ประเภทก็คือ จะเป็นนักธุรกิจหรือผู้นำกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้บริโภค
ครับ ครับ ครับ
ก็2กลุ่มนี้ก็ ผมมองว่า จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับแต่ว่าถ้ามองเป็นผู้นำเนี่ย
ครับ
ผมจะ คิดว่าเขาเป็นเพื่อน
อืม
ก็คนไหนอายุมากกว่าก็จะเป็นพี่คนไหนอายุไหนก็จะเป็นน้อง
ครับ
ก็มีอะไรก็คง ปรึกษากันคงต้องบอกว่าการทำ Giffarine มันเป็นการ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติหรือการใช้ชีวิตประจำวันแต่ส่วนเรื่องแนวการทำงานก็คงเป็นเรื่องวิธีการทำงานก็ต้องมาคุยกันวางแผนการเริ่มต้นยังไงทำงานกันยังไง
ครับ ครับ
นะครับส่วนผู้บริโภคเนี่ยผมมองว่าสายสัมพันธ์จะเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าเป็นการพูดคุยอย่างสื่อสารเนี่ยอย่างคุณพิมพ์เนี่ยจะ เช้ามาเนี่ยเขาก็จะ list รายชื่อว่าจะโทรหาใครช่วงไหนโทรหาใครได้บ้างเวลานี้คนไหนทำงาน
อืม ครับ
ประจำคนไหนไม่ทำงานประจำ ก็จะเป็นหลักดูที่ว่าถ้าผู้บริโภคเนี่ยผมดูว่า บางคนที่เราเริ่มทำ Giffarine แล้วเราชวนเขาเป็นผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
10 ปีแล้วเขาก็ยังเป็นผู้บริโภค
ครับ
ชั้นดี
อืม
จากบางคนที่อยู่คนเดียวโสดซื้อสินค้าเพียงไม่กี่ร้อยบาท ปัจจุบันซื้อเกือบหมื่นคนเดียวก็มีนะครับเพราะว่าเกิดจากการใช้สินค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม ครับเรียกว่าถ้าเป็นนักธุรกิจก็ปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่ถ้าเป็นผู้บริโภคก็เน้นการสร้างสายสัมพันธ์นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับทีนี้พอเราเริ่มต้นทำแหมวันนี้เรามานั่งถามคนเป็น
ใช่ค่ะ
Grand Paradise นะแต่จริงๆแล้วกว่าจะเป็น Grand Paradise ได้เนี่ยเราก็เป็น Bronze Star มาก่อนเป็น
ใช่ค่ะ
Silver Star แล้วก็เป็น Gold Star เราเนี่ยเรียกว่าพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆพี่พิมพ์รวีใช้หลักการอะไรในการทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการหรือพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นอันนี้ผมพูดแทนนะเพราะคนเราเนี่ยอยู่นานเนี่ยเราก็ต้องมีฝีมือเพราะฉะนั้นเราใช้เคล็ดลับอะไรพัฒนาตัวเองบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเคล็ดลับตรงนี้นะคะถ้าง่ายๆเลยเนี่ยได้มาจากผู้นำได้มาจากที่ประชุมได้จากการเรียนรู้เข้าเรียนรู้อย่างเช่นคือ
ครับ
แรกเลยเนี่ยจะรู้สึกมีความรู้สึกว่าตอนช่วงเป็น Gold Star จะมีความรู้สึกประทับใจในตัวของคุณหมอ
ครับ
ตัวอาจารย์นะคะซึ่งเวลาเราไปฟังเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหเราให้เราไปพูดแบบนี้เราคงพูดไม่ได้
ครับ ครับ
ทำไมคิดได้ยังไงถ่ายทอดออกมาแบบนี้จนเราแบบมีความรู้สึกว่าแบบมันจับใจมากเลยประโยคแต่ละประโยคเนี่ยก็คือตอนแรกๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันดีมันประทับใจแต่พอหลังๆเนี่ยจะใช้คำว่าคำพูดที่ออกมาแต่ละคำพูดเนี่ยมันสวยจังเลย
ครับ
เราคงจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะทำแบบนั้นแล้วกลับมาถามตัวเองว่าถ้าเราจะทำแบบนั้นหรือเราจะพูดแบบนั้นเนี่ยจะได้ไหม
ครับ
นะคะแล้วก็พูดกับตัวเองอีกว่าต้องได้สิเพราะว่าวันนี้ไม่มีใครออกมาหรือเกิดมาเนี่ยเก่งเลย
อืม
ก็ต้องเรียนรู้นะคะทุกๆอย่าง downline ก็เหมือนกันดิฉันเองก็จะใช้หลักว่าก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน
ครับ
เช่นวันนี้ downline คนนี้เป็น Bronze Star เราได้พูดคุยพูดแผนการตลาดนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนกันเราก็หลังจากนั้นเราก็นั่งคุยกัน เนี่ยเราจะได้อะไรจากเขาเยอะมาก
ครับ
จะเรียกว่าเป็นตำราแต่ละเล่มแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเขาจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้บริหารนะเรามีรายได้เยอะนะเราเก่งนะแต่บางทีเนี่ยพอเราคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนใหม่ๆซึ่งเขาเรียกตัวเองว่าเขาน้องใหม่
อืม ครับ อ่าฮะ
ใหม่มากเลยนะพี่ไม่นู่นนี่พี่ไม่รู้นะเพราะว่าเขาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับเราไงแต่เราเนี่ยกลับได้สิ่งที่มีประโยชน์จากเขาเยอะมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ละคนเขาจะมีประสบการณ์ในชีวิตของเขาถูกไหมคะ
ครับ
แล้วเขามาแลกเปลี่ยนกับเราเนี่ยแหละค่ะตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็น เขาเรียกว่าบทเรียนที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ค่อยๆเอามาพัฒนาแล้วก็มาใช้กับชีวิตเอามาใช้กับเพราะว่าจริงๆในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็คือธุรกิจธรรมชาติ
อืม ครับ
ทำยังไงอ่ะที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ทำให้มันดีขึ้นหรือว่าให้มีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็คือเราทำเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราอยู่กับคนที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงเราก็คงต้องเรียนรู้
ครับ มันเหมือนกับการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว
ถูกค่ะ ใช่
เรียนรู้จากคนที่อยู่รอบๆข้างเรานะครับแล้วก็เรียนรู้จากเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันด้วย
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับ ที่พอเราพัฒนาตัวเองมาแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดว่ากับทีมงานนะครับเราก็คงจะต้องเจอคนหลากหลายประเภทนะเจอคนหลากหลายประเภท
ใช่ค่ะ
คนที่ไม่เก่งเลยเนี่ย
อือฮึ
เรามีวิธีการทำให้เขาเป็นคนเก่งได้ยังไง เหมือนกับว่าเขาเริ่มต้นจากคนที่เป็นศูนย์นะครับ
ค่ะ
แต่เราต้องเหมือนเป็นครูแล้วก็เป็นโค้ชให้กับเขาเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเรามีคนที่แบบไม่มีประสบการณ์ไม่เก่งไม่มั่นใจ
ค่ะค่ะ
แต่อยากสำเร็จ
ค่ะ
โอ้มีเยอะนะครับคนแบบนี้
ค่ะค่ะใช่
ไม่มีประสบการณ์ไม่เก่งไม่มั่นใจ3ข้อแต่อยากสำเร็จ
ใช่ค่ะ
อ่า
คือพี่ใช่ไหมคะ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันก็เจอบ่อยนะคนแบบนี้
ครับ <laughs> อ่า
บางทีมันก็จะเป็นจะบอกว่าไงสองมุม คนไม่เก่งไม่เรียนรู้ไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยเนี่ยแต่อยากสำเร็จเนี่ยก็จะมีแบบประเภทที่สอนง่าย
ครับ
บอกอะไรเชื่อบอกอะไรทำตาม
ครับ
นะคะอย่างนั้นเนี่ยจะใส่ข้อมูลอะไรเนี่ยโอเคมากแล้วคนพวกกลุ่มนี้นะคะประสบความสำเร็จเร็วมาก
ครับ
มีบางกลุ่มที่เขาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหมายความว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้เรียนรู้ไม่อะไรแต่อยากประสบความสำเร็จแต่สอนยาก
อ่า
เพราะเขายึดติดกับชีวิตเดิมๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแต่ละเคสเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยคือบางทีพอหลังจากที่เราคุยเนี่ยเราจะทราบ
ครับ
ว่าคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุยกับคนมาเยอะมั้งคะเพราะลักษณะของคนเนี่ยเราก็จะสามารถแบ่งออกว่าแบบนี้เราเคยเจอนะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่ทริคนิดหน่อยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะค่อยๆอย่างสมมติว่าคนที่ ไม่เก่งเลยแต่อยากประสบความสำเร็จแล้วสอนง่ายเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่เก่งเลย
ครับ
อยากสำเร็จแต่ว่าไม่เชื่อ
อืม
อันนี้คงต้องคุย
ครับ
คงต้องมาคุยกันก็คืออาจจะบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนพี่ก็เป็นแบบนี้เป็นพวกเดียวกับเขาก่อน
อ่า ครับ
เอาตัวเองคือหมายถึงจะสอนอะไรว่าตัวเอง
ครับ
พี่เป็น
อ่า
อย่างเงี้ยพี่เป็นมาก่อน
พี่เข้าใจเลยอ่า
เหมือนหนูเลยโอ้เข้าใจเลยว่าเป็นแบบนี้แล้วพี่แก้ยังไงรู้ไหม
ครับ
อ่ะก็เหมือนสอนเขาไปในตัวถ้าไปว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าวันนี้ประสบการณ์เราที่เราคุยกับคนหรือพบปะผู้คนมันก็ค่อนข้างมันก็เลยทำให้เรา
ครับ เราลองผิดลองถูกมาแล้ว
ใช่ค่ะมันค่อนข้างมากเลย
ครับ คือแทนที่จะตำหนิเขาตำหนิตัวเองโอ้ในอดีตพี่ก็เป็น
ตัวเอง ใช่
และพี่เคยใช้วิธีนี้มาแล้วได้ผล
แล้วมันโดนเขาเต็ม
แทนที่จะไปสอนบอกว่าให้น้องทำแบบนี้เราบอกเราเคยใช้มาแล้วได้ผลนะครับท่านผู้ชมครับ
ๆใช่ ค่ะ
เรามีบทสรุปว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เก่ง คุณเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ หรือคุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองสามไม่เลยนะ
ค่ะ
ไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ไม่มั่นใจในตัวเองวงเล็บนะคน3แบบเนี่ยมี2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่1สอนง่าย กลุ่มที่ 2สอนยากโอ้ยังมีอีกนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างคนเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนแบบไหนสอนง่ายหรือสอนยากแต่คุณพิมพ์รวีบอกว่ากลุ่มสอนง่ายไม่ห่วงหรอกแต่กลุ่มสอนยากเนี่ยเราก็ต้องมีเทคนิคการสอนนั่นก็คือการทำตัวเองให้เป็นเพื่อนให้เขาเข้าใจและก็ไว้ใจนั่นเองนะครับ
ค่ะ ถูก ค่ะ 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 เราเป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำตัวว่าเราก็เคยเป็นแบบเขามาก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ทำกิฟฟารีนนี้ทั้งสองท่านได้พบเจออะไรมาบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ค่ะใช่ อยู่กับตัวเองตั้งสติแป๊บหนึ่ง
ครับ
เราต้องต่อเราต้องก้าวต่อเพราะลูกสองคนยังเล็กมาก
ครับ อืม
แล้วสามีก็เป็นอย่างนี้เราจะมาอะไรไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ก็คือหมายความว่าแรงบันดาลใจตรงนั้นเนี่ยมันต้องเกิดมาจากคือลูกสองคนก่อนแล้วก็สามีต้องดึงเขากลับมา
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าเขาเฉีย
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุ
ดเลยใช่ค่ะก็คือหมายถึงประสาทการรับรู้ของการได้ยินของหูกับสมองอยู่ใกล้กันมาก
ครับ
ถ้าไปช้าเนี่ยคือแย่เลย